เพื่อนบ้าอะไรอยู่ใกล้แล้วเอ้ย เฮ้ย หยุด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  เฮ้ย มันยิงยางหนูแตกหมดเลย โอ้ย โอ้ยยางแตกแล้วว่ะทุกคน เฮ้ย อย่าเพิ่งขับไป ใครวะ เฮ้ยหยุดนะ ใครอ่ะ หยุด บอกให้หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่ายิงรถ เฮ้ย โอ้ยขับไม่ได้อ่ะ โอ้ย โอ้กูตายอีกไอ้เหี้ย รถลบมา รถลบเดี๋ยวไม่มีขับอ่ะ เพื่อนไปนอนแล้ว ใครวะ โอ้ยรถ ชิบหายแล้ว หลบรถอ่ะ สงสารโจรทำไมอ่ะแม่ ไม่แต่รถหนูมันไม่มีแล้ว คาใจว่ะแม่งไปนอนแล้วทุกคน เจอกันครับลงโกละ เดี๋ยวเลทให้น้ำโมนะ อยากรู้อ่ะดิ อยากรู้ เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับเจอกันเจอกันเจอกัน แกล้งแกล้งเฉยๆแกล้งครับแกล้งแกล้งเนาะ เอ้า เขาไม่มาเมื่อกี้เราก็โทรหาพี่เมลโลกันแล้วไง ฮัลโหลขอพูดหน่อย ไปจำมาจากใครใช่เหรอ หนูก็แกล้งแชทหนูปกตินะ โอ้ย ลดลบเนี่ย อ๋อ ใครเพื่อนแก เพลงนี้เพราะเนาะ แล้วหนูตายได้ไงวะเมื่อกี้ ขับรถโคตรซิ่ง ไม่เขาไม่มา เฮ้ย หยุดได้แล้ว เขาไม่ได้อยากมาแกล้งหนูซะหน่อยช่วงเนี้ยไม่ใช่เขาหรอก แค่หนูเดินไปคุยเมื่อวานยังดิสหนีเลย ใช่ปะ เมื่อวานหนูเดินไปคุยยังดิสหนีหนูเลย แบบจะคุยด้วยก็ดิสหนีอ่ะ ไม่มีทางหรอก มาให้ของเยอะแยะอีก อยากได้แบบเงินแดงอีกอะครับ ได้ยินป่ะ ฮัลโหล ขอได้ป่ะเอาเงินแดงอะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลคุณครับคุณ <laughs> อยากได้เงินแดงครับคุณ คุณครับคุณคุณคุณคนใจดี โอ้ยดีนะเก็บของมาหมดแล้วแอปเปิลอะไรอีก เฮ้ย ฮะ ให้มาอีกแล้วเหรอ มันแพง ไม่ยิงใครอีกอะ ตีไม้ได้อีกสองรอบเลยเนี่ย ขาดไวเบหลังจบลี่หนูต้องฟาร์มอีกอะทุกคน โหอีกสักพักเลยอะครับ <laughs> มันต้องหกบูแล้วหลังจากหกบูก็ต้องกล่องตีอาวุธอีกอะเนาะ ยกมืออะยกมือไหมอะ ขอพูดด้วยหน่อยเด้ เฮ้ย เล็บฉีกเลือดออกเลยอ่ะ โอ๊ย เล็บฉีกอ่ะ ไม่รู้เดาอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย แต่ไปเข้าห้องน้ำยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ พอไปแล้วไม่เจอเขาอีกนะโอ้เขาจะหนีอีกแล้วอ่ะ จะหนีอีกแล้ว เขาหนีหนูอีกแล้วเว้ย
พี่พี่พี่มาดูอันนี้หน่อยพี่ มีธนากาศสองคนในรถค่ะตอนนี้อยู่ที่ที่จอดรถเก่า
ถ้ามีคาใจรอบที่สามนะ
ตั้งทำไมที่นี่ไม่เล่นอยู่แล้ว
มันแปลกมากเลยนะ คือมันมีผู้ชายเบอร์เบอร์
เบอร์อะไร เบอร์อะไร
ใช่
มันมีผู้ชายเบอร์สี่สามสี่หกอ่ะ
อืมอืม
เกนใช่ไหม อ่ามาหาแลนเขียวหน่อยแล้วเกนก็ไป แล้วเขาก็บอกว่าฝากเงินให้ติมหน่อยได้ไหมครับ
ให้เท่าไหร่
ก็นึกว่าแบบสักสี่ห้าแสนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ฝากมาสี่ล้านเอ็ดแล้วให้เงินเกณฑ์มาบอกว่าเอาไว้ใช้ แล้วเกณฑ์ก็บอกว่าแล้วบอกพี่ติมว่าไงอันเนี้ยบอกว่าผัวเก่าฝากมาให้
ฮะ
มาก
อะไรอ่ะ
พี่พี่ก็เจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกันเมื่อกี้
มากเลยนะ
พี่โดนแทงที่กะหลัดกลาง แล้วพี่ก็ไปโผล่ที่อีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลทะเลทราย แล้วก็มีเงินเข้าตัว พี่มาแสนหนึ่งแล้วก็พลูโตเนียมหนึ่งอัน แล้วก็เงินแดงอีกสี่หมื่น แล้วพี่ก็สลบอีกรอบหนึ่งไปโผล่โรงพยาบาลในเมือง มีพลูโตเนียมมาอีกอันหนึ่ง มันแปลกๆปะ ใครฝากตังค์ให้พี่ติมวะ ไอ้เหี้ย ใครวะไอ้เหี้ย ร้องเพลงชิวๆล้านวิวได้ไง แต่สีผมเหมือนไม่ใช่สีผมเขาอะ ร้องเพลงชิวๆล้านวิวได้ไง หรือว่าไอ้พวกอาเกนแม่งปั่นกูวะไอ้เหี้ย ได้เงินอะไรอีกสี่ล้านอีกไม่รู้เมื่อกี้ ไม่มีคนแกล้งหรือเปล่าอ่ะ ขับรถอยู่ดีๆมีลี่ซะงั้น เฮ้ยตลาดกลางใช่ไหม มันกวนตีนอ่ะมันถ่ายรูปแล้วมันก็ไปเว้ยทุกที่เลย ใครวะไอ้ ไอ้บ้า เขากวนตีนเว้ยถ่ายที่ไหนแล้วก็หายไปอ่ะ สอนอไม่อยู่หรอก คุณตำรวจครับถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ว่าไงคะ
เห็นคนที่ใส่ชุดสีแดงๆในทวิตไหมครับเขาไปไหนแล้วอะครับที่ใส่หน้ากากหมีอะครับ
อ๋อเขาขับรถมาถ่ายรูปแล้วเขาก็ไปแล้วน่ะ
มานานหรือยังอะครับ
เกียร์ประมาณหนึ่งนาทีครับ
ใช่เหรอครับ
มาถ่ายรูปแล้วก็ไป
โอเคครับขอบคุณนะครับ ความหมายของไพ่ใบนี้คือความรักอันสมบูรณ์ เรียกได้ว่าไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาด พวกคุณสองคนรักกันดี ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับความสัมพันธ์ มั่ว มั่ว ตอนแรกนึกว่าเลื้อนแทงในกาลาดแต่ทิกเก็ตไปแจ้งนายกจริงด้วย ตอนแรกอะนะ แบบโมโหแบบหัวร้อนเลย แต่แบบไม่ได้โวยวายอะ แต่หัวร้อนเลย ตอนนั้นอะ หวือหวาอะไรครับ เมื่อวานเขายังดิสนีย์อยู่เลย ฮะ หนูเพิ่งออกมาจากโต๊ะเองเมื่อกี้ มันล้อหลอกอะนะ โอ้ ใครอ่ะ ไม่คือใครอ่ะ เดี๋ยวให้เงินครับ อยู่ไหน ฮัลโหลครับคุณเห็นผู้ชายหัวหมีบ้างไหมครับแถวเนี้ย
ไม่ครับไม่เคยเห็นครับ
เมื่อกี้เขามายืนถ่ายรูปตรงนั้นน่ะ เห็นไหมครับ ที่อยู่ในทวิตอะครับ ช่วยดูให้หน่อยได้ไหม ใช่ใช่
ไม่ใช่เขา warp ไปหรือเปล่าคุณ warp ไปเนี่ย ขึ้นอะไรวะ บนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้ที่มันขึ้นไปบนฟ้าอะที่มันไปเก็บไอ้รูบี้อ่ะ
ใช่เหรอ
ผมไม่รู้อ่ะขึ้นเกาะลอยฟ้าหรือเปล่าเพราะเขาถ่ายรูปตรงนั้นอ่ะ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขึ้นไม่เป็นหรอกเกาะลอยฟ้าไอหมีนั่นน่ะ คาใจสุบๆ เดี๋ยวไปจอดรถกระดาษกลางมาเข้าห้องน้ำก่อนนะทุกคนหนูฉี่จะแตกละ เฮ้ย แล้วกูไดบายด้วยแค่นั้นแหละกูจะชน ไปไหนแล้ววะ นิดหนีกูเหรอ เฮ้ย หยุดนะคุณเป็นใครอ่ะหยุด บอกให้หยุด เฮ้ย
เสียนี่
ที่คุ้นๆเลย ไอ้บ้า เฮ้ย ไม่คือคุณเป็นใครคุณไม่ต้องให้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมทำนิสัยแบบนี้วะ เฮ้ย นิสัยไม่ดี เดี๋ยวเหอะ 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 ถ้ารู้ว่าเป็นใครนะ อืม คนในแลนด์ไดมอนด์เฮดมันไปไหนมาหมดวะ ไม่อยู่ให้กูถามสักคน ฮัลโหลพี่
ครับผม
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อชอนครับ
พี่ชอนวันนี้พี่เจตตี้มาไหมอ่ะ
ไม่มาเลย
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่อยู่นี่
หนูว่ามันแปลกๆอ่ะ
แปลกอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับช่างมันเถอะ
อ๋อโอเค ยังไม่มาเลยสองคนอ่ะ
โอ้ หนูแค่เจอเรื่องอะไรนิดหน่อยแล้วหนูรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ
อ๋อ
ช่างมันโอเคครับเขาไม่อยู่เนาะวันนี้
ไม่อยู่ยังไม่มาเลย
แน่ใจนะโกหกหรือเปล่า
ไม่โกหกไม่โกหก
โอเซ ขอบคุณครับ เขาไม่มาไง แม่บอกแล้วบ่ใจตอบหรอตอบไปอยู่ ยังตีไม่ได้ครับยังขาดของอยู่อีกขาดไวเว เดี๋ยวเดี๋ยวรอจบ story ครับเดี๋ยวซิลิน ไปโพเพชรเจดมาขายแล้วก็มาทำไวเวเหมือนเดิม ทำสักอาทิตย์ละบูอะไรอย่างเงี้ย อีกเดือนนึงน่าจะได้ไหม หมดใจหรอ แค่มาปะหน้ากันเขายังมาบอกมาปะเลย เจอกันคุยกันไม่ถึงสองสามคำอะตีกันตลอด ก่อนหน้านี้เขาก็หายไปด้วยบ่ใจหรอ ของในตู้หนูโคตรโล่งเลยจะเล่น story แหละ เมื่อไหร่จะรวยกับเขาบ้างนะ สี่อัน
คุณมีนี่ขายปะ
อะไร
แดงสีม่วง
ประสบการณ์มีขายปะ
ได้ของมาเกือบห้าหกแสนอะ
ลิวิน
บอกว่าเป็นไผ่แต่ขอบคุณมากนะครับวันนี้จะได้มีตังค์เล่น story ด้วย น่าจะหกห้าหกแสน นิสัยบดีนะมาตอมอตรงหน้านะ แจ้งเลย นิดหนี story นะ โห แชท แม่งหนักขวาขนาดนี้ เขาแบบมีทางมาญาติดีกับเฮาหรอทุกคน บ้าไปละ จบ จบ อยากให้มันมีส่งแบบข้อความเสียงได้ว่ะ